เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจัน ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลัง ด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
มีการรวมตัวกันหลายรูปแบบนะคะ ที่จะช่วยกันดูแลสภาพแวดล้อม ดูแลโลกของเราให้น่าอยู่ หลายรูปแบบที่ว่านั้นก็อย่างเช่น วันนี้จะไปดูชุมชนชาวซาเล้งค่ะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพัชรินทร์ คำมูลมี ชื่อเล่นชื่อหญิงค่ะ อยู่ที่ชุมชนเทพรักษ์ตอนปลาย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ บ้านหนูอยู่ใกล้ทางรถไฟค่ะ เลย อยู่กับพ่อกับแม่ค่ะ พ่อหนูคือคนนี้ค่ะ ก็มาขายช่วยแม่ค่ะ ถ้าวันเสาร์ก็จะไปโบสถ์อย่างนี้ พอเลิกมาก็มาช่วยแม่ขายของ มาพี่ มาพี่ ไปกินตั๊กแตนเร็ว เบิ่งแล้ว
เอาพลาสติกสีใส่อีกเด้อเอามารับบิล
สนับสนุนโดยน้ำมันบางจาก โตโยต้า น้ำดื่มตราสิงห์
ชุมชนเทพารักษ์ตอนปลายอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น อยู่ริมทางรถไฟค่ะ ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้างและเก็บของเก่าไปขาย น้องหญิง เด็กหญิงพัชรินทร์คำมูลมีและเพื่อนสนิทชื่อนกก็เช่นกัน เก็บอะไรได้ก็เอามาแยกเป็นอย่างๆไป
ตื่นเช้ามาก็ถ้าเจอหน้ากันอย่างนี้ก็ชวนกันถ้าไม่มีงานอะไรทำอย่างนี้ก็ชวนกันไปหาพอหามาก็มานั่งเรียกกันอย่างนี้พอเรียกเสร็จก็ไปขายเลยค่ะ
แล้วเวลาเด็กๆไปหาของเก่าเนี่ยไปกับใครล่ะคะ
ไปกับเพื่อนค่ะเพื่อนน้องอย่างนี้2 โมง 3 โมงเช้าก็พากันไปค่ะ บางคน ก็ออกไปกัน 2-3 คัน ก็ถ้าใครมีรถก็เอาออกมา แล้วก็พากันไปอย่างนี้ ให้กันเห็นกันลองจับเอาเนี่ย เดี๋ยวกูจะเป็นคนแนมหาเองได้
วันหยุดเสาร์อาทิตย์บางวัน หญิงไปเก็บของเก่ากับพ่อค่ะ แต่บางวันก็ไปกับเพื่อนๆ มักชวนกันไปเก็บขยะของเหลือใช้ในละแวกบ้าน พวกขวดแก้วพลาสติก กระดาษและอื่นๆ ของเหล่านี้
ยางซ่าๆเพิ่นบอก
เป็นขยะไร้ค่าสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับเด็กๆแล้ว เป็นสิ่งที่มีค่า เพราะสามารถนำไปขายเลี้ยงชีพกลางเมืองใหญ่
500 ละ มีไหม เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง เขาเป็นบาจ่าบอ ปะ ไม่มีหรอก
จังหวัดขอนแก่น
เบิ้งแล้ว
เป็นศูนย์กลางสำคัญของภาคอีสานตอนล่าง
ค่อยมาใส่กับแย่ก็ได้ครับ เพราะว่าผมงานวัตถุอันมันบ่มีแนวปูแม่นบ่ล่ะ
ช่วงเวลาที่ผ่านมา เมืองขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทั้งสิ่งก่อสร้างอาคารบ้านเรือนและคน รวมทั้งปริมาณขยะกองโตที่เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว จนกลายเป็นปัญหาสำคัญของเมืองขอนแก่น
ไป เดี๋ยวยังไม่หมดเลย
พี่น้องรู้สึกว่าศัตรูของเด็กๆเก็บของเก่าเนี่ยจะเป็นหมานะ <laughs> มันเป็นยังไงเมื่อเช้า
เมื่อเช้านี้เห่าเยอะค่ะ
เหรอ
เกือบกัดนายลุงค่ะ อาไปน้ำกันเลยปะเฮ้า จะพาติดกันอยู่ โอ้อันนี้หน่อยพอขีตา เออใช่อุ้ยรถ อาบมาห้องสองคน
มีขยะหลายประเภท
เก็บ
หญิงและเพื่อนๆ ต้องเลือกว่าอะไรขายได้ขายไม่ได้
แล้วต้องดูแล นานบอกแล้ว เอามาเลย เท นี่บ่เอาอันนี้บ่เอาเออบ่เอา เดี๋ยวอันนี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวหาอีกแป๊บ ไม่มี ไม่มี ปะ
แล้วโดยมากเนี่ยของที่จะต้องเก็บมามีอะไรบ้างล่ะคะ
ส่วนมากก็มีพลาสติก
อืม
แล้วก็กระดาษอย่างนี้ขวด
อืมอืม อืม
ที่หาง่ายที่สุดแต่พวกเหล็กก็ไม่ค่อยมี
อืมอย่างวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างได้เยอะนะคะ และอย่างพ่อแม่สอนเด็กๆยังไงค่ะเวลาอันเพิ่นจะเว้าว่าจะต้องทำตัวยังไงช่วยดูแลตัวเองหรือว่าช่วยพ่อแม่ยังไง
ก็สอนให้หนูเป็นคนดีให้ซอยพ่อแม่เฮ็ดงานบ่ให้เกอย่างนี้สอน
อืม อืม
ก็สอนให้ทำงานซอยพ่อแม่อย่างซี้จ้ะ
อืมหนูก็เลยช่วยเต็มที่เลย
ค่ะ
แล้วอย่างนี้พอเก็บได้อย่างนี้เราไปขายที่ไหนอะคะ
ที่ซาเล้งค่ะไม่เคยไปขายที่อื่นเลยค่ะนอกจากที่นั่น
เหรอ
เพราะมันสะดวกอย่างนี้
อืม
สะดวก
อืม
มันค่อยจะไม่ไปไกล
แยกขยะเป็นอย่างๆไปค่ะ ขวดส่วนขวด พลาสติกรวมกับพลาสติก กระดาษและอื่นๆ เพื่อความสะดวก
2 โมงเช้าค่ะ
ตอนเอาไปชั่งเอาไปขายที่ร้านซาเล้งของชุมชนค่ะ
ค่ะ
จันทร์ถึง
จันทร์ถึงเสาร์ค่ะ ผล
อืม เขียนไปเลยใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะมีใครบ้างที่เขาจะไปขายน้องอะไรนะที่ไปหาด้วยกัน
ลุงกับอาร์ต
ลุงกับอาร์ต เจ้าชื่ออะไรนะหญิงคนนี้ชื่ออะไรลุงอาร์ตกับลุงอาร์ต ได้ยังละนั่น นี่นั่นอะไรของเด็ดที่สุดของเขา
คือเหล็กค่ะ
อ๋อถังเหล็กนั่นใช่ไหม
ค่ะ
ถือว่าแบบรายได้หลัก แล้วศูนย์ซาเล้งอยู่ตรงไหนล่ะคะ
ตรงที่มีรถสีฟ้าจอดอยู่นั่นจ้ะ
รถสีฟ้าคันไหนคันใหญ่คันหน่อย
อันคันหน่อยจ้ะ
คันหน่อย
ชุมชนเทพารักษ์ตอนปลายเป็นหนึ่งใน 15 ชุมชน
ไปอีก นั่น นั่นละจ้ะ เป็นกระเบื้องสีขาวๆนั่นล่ะ
ที่อาศัยอยู่ริมทางรถไฟในจังหวัด
จ้ะ
แล้วอันรถคันนี้มันเป็นยังไงคะเมื่อวาน
ขอนแก่น ทั้ง 15 ชุมชน
แบบยามรถชนยังไง
ได้รวมตัวกัน เรียกว่าสหชุมชน
ก็รถมันใส่บ่ได้ก็เขาก็เอามาไว้นี่จ้ะ
ทำกิจกรรมร่วมกันหลายอย่าง รวมทั้งเปิดร้านรับซื้อของเก่า ชาวบ้านได้หัดทำธุรกิจค้าขายที่เป็นประโยชน์กับทุกคนในชุมชนค่ะ
บ้าน สร้างกันมานานแล้ว บ้านแถวนี้ก็คือที่บอกว่าเป็นที่ของรถไฟหมดเลยใช่ไหมคะแถบทางซ้ายทางขวาแม่นบอก
ก็อันทางนี้ก็แม่น ทางนี้ก็เป็นที่หลวงจ้ะ ทางขอบๆจั่งซี้ก็เป็นที่ทางรถไฟคันแม่นขอบทางนี้ก็เป็นที่หลวง เฮ้ยอีปุ๋ย
ไม่ไกลจากบ้านของหญิงก็ถึงร้านรับซื้อของเก่าหรือร้านซาเล้งของชุมชนค่ะ มีลุงสมานสาวัตถีหรือลุงหมานของเด็กๆคอยให้บริการช่างอย่างเที่ยงตรงกับลูกค้าทั้งตัวโตตัวเล็ก
ช่างเหล็กไป 2 พลาสติกสีไปเอาลง อันนี้มันยังนี่ หนังสือไป
จากโลก
หาขีดว่าพ่อลง <laughs> ไปเหมือนกันก้าว
อันเด็กๆนี่เขาก็คอยมาขายอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเหรอคะทุกวัน
ครับมาทุกวัน
อืม
มาทุกวันบางวันก็มาเยอะถ้าได้ของเขาก็มา ถ้า คือมันมาไม่พร้อมกันมันต้องไปไปมามาเดี๋ยวอีกคนครับเดี๋ยวคนหนึ่งไปคนหนึ่งมานี่ช่วงบ่ายก็จะมีมาอีกอยู่ตามปกติวันเสาร์เนี่ยเขาจะมาของจะเข้าบ่อย
ทั้งวัน ครึ่งกิโลครึ่งกิโลก็เอามาขายเหรอคะ
ครับ ครึ่งกิโลก็ขายกิโลหนึ่งก็ขายคือที่นี่เราซื้อตั้งแต่2 บาท3 บาท5 บาทซื้อหมดเลยเด็กก็มาซื้อหมดเลย ไป8 ขีด 9 ขีดไป
ลุงหมานจดสิ่งของและน้ำหนักแต่ละอย่าง
ทีรวบไปเลยไป 1 กิโลครึ่ง
เด็กๆรับใบจด เดี๋ยวจะไปขึ้นเงินที่แผนกการเงินค่ะ
ไปเอามารับบิน
อืม
ถือไปก่อนถือเข้าไปไปรอรับตังค์นะ
โอ้แต่ละคนได้บินของตัวเอง
ครับ เอาไป
นี่ของไผ่ละนี่ พอหญิงและเพื่อนๆรวมทั้งเด็กและผู้ใหญ่ในละแวกชุมชนเก็บของเก่าได้นะคะก็จะนำไปขายในร้านซาเล้งซึ่งจัดตั้งโดยชุมชนทำเพื่อชุมชนเองเพราะฉะนั้นการถูกคดโกงถูกกดราคาต่างๆก็ไม่มีนะคะอีกสักครู่ไปดูการบริหารจัดการร้านซาเล้งที่ทำโดยชาวบ้านค่ะ
ที่เราทำธุรกิจตรงนี้ขึ้นมาก็เพื่อว่า อยากจะให้สังคมภายนอกเนี่ยยอมรับคนที่มีอาชีพที่หาของเก่าเนี่ยมากขึ้น
ดีขึ้นมากเลยที่ตั้งซาเล้งขึ้น
อืม
สนับสนุนโดย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ขายของแล้วก็มารับเงินที่พี่ขันชัย คุณขันชัยแสนประเสริฐ ผู้จัดการฝ่ายการตลาด และผู้จัดการโครงการซาเล้งสะอาดเมืองของชุมชนค่ะ
หนังสือ
หนังสือ
ส่งบิลไปเลยส่งบิลไปเลยเร็ว
เอได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงเท่าไหร่กันนะ
อันนี้34 บาท
ของใคร34 บาท
อันของหญิง
ถูกป่ะ
เอาบิลไปด้วย
ถูกใช่ไหมที่นี่เป็นที่รับซื้อของเก่า แต่ว่าเป็นของชุมชนไม่ได้เป็นร้านค้าใช่ไหมคะ
แต่ก่อนนี้ชาวชุมชนแออัด ที่เราเห็นนี่มันเป็นการอยู่ตัวใครตัวมันมากกว่า
ต่างคนต่างเก็บเอาไปขายตามร้าน
ต่าง ครับ ครับ
รับซื้อ
ครับแล้วก็เวลาไปขายข้างนอกนี่ ส่วนมากจะถูกโกงตาชั่งจะถูกเอารัดเอาเปรียบจากไอ้พวกพ่อค้าคนกลาง ตอนนี้มันก็เป็นปัญหาใช่ไหมครับ
ร้านค้านี่คือเป็นร้านค้าที่ชาวบ้านรวมตัวกันแล้วก็เปิดขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับให้มองเห็นจุดนี้ว่าการรวมตัวกันทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับตัวเขา ครับแล้วก็การทำตรงนี้เนี่ยผลกำไรเราไม่ได้เอาไปที่ไหนเอาคืนให้กับตัวเขาเหมือนเดิมแล้วก็ให้ชาวบ้านรู้จักการจัดการเรียนรู้การทำธุรกิจนะครับ
เหมือนอย่างดูอย่างเด็กๆเนี่ยรู้จักแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ
ครับให้รู้จักแต่เด็กเลยว่า เพราะถ้าในชุมชนหรือว่าในทั่วประเทศมีแบบนี้เยอะเนี่ยมันจะลดภาระให้กับเทศบาล
อ๋อ
ครับ
ช่วยกันหาช่วยกันเก็บก็ต้องจัดการแบ่งเงินอย่างยุติธรรมค่ะ
20
อันเขามึงมีกดแดง บักอาต้องให้มึง7 บาท
กำลังแบ่งตังค์กันนะ <laughs> แบ่งปันผลประโยชน์ครับ
แบ่ง แบ่งปันผลประโยชน์หลังจากช่วยกันหามา
ครับ ครับผม อย่างที่เราทำธุรกิจตรงนี้ขึ้นมาก็เพื่อว่า อยากจะให้สังคมภายนอกเนี่ยยอมรับคนที่มีอาชีพที่หาของเก่าเนี่ยมากขึ้น
อืม
ส่วนมากเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยเขาจะมองว่าคนพวกนี้เป็นคนลักขโมยเป็นคนที่ไม่น่าคบค้าสมาคม
อืม
จะให้มองทางกลับกันว่าบุคคลเหล่านี้ก็เป็นบุคคลที่มีประโยชน์กับตัวเขาเหมือนกันคือช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมให้เขาด้วยทำให้บ้านเมืองสะอาด
ร้านซาเล้งแห่งนี้ รับซื้อของวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ หยุดวันอาทิตย์
กระดาษลัง
เปิดบริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น มีแหล่งรับซื้อใกล้บ้านอย่างนี้ สมาชิกในชุมชนมาผลัดเปลี่ยนกันใช้บริการไม่ขาดสายค่ะ
อันนี้คือเหล็กบางค่ะ อัน
เออ
นี้เขาแบบกั้น อันนี้ก็เป็นเหล็กดี อันนี้เหล็กดี
หลังจากรับซื้อของเก่า
คำว่าเหล็กดีกับเหล็กบางมันคืออะไร
ร้านซาเล้งก็เก็บของไว้ในโกดังเพื่อขายต่อไป
มันก็อันนี้มันหนาไงคะ อันนั้นมันบาง
อ๋อคือเหล็กแท้ๆกับพวกอลูมิเนียมสังกะสีอะไรต่อมีอะไร
ยังโรงงานรีไซเคิล
ค่ะ อันนี้คือพลาสติกสีค่ะ กระป๋องน้ำมันอย่างนี้ให้ อันนี้คือกองพลาสติกขาวค่ะ พลาสติกขาว ไม่ค่ะ
ร้านรับซื้อของเก่า
ขนไปเลยค่ะ
ที่ชุมชนเทพารักษ์ตอนปลาย
ก็ครั้งแรกเราก็เอาใส่กระสอบ
เพิ่งเปิดมา6 เดือนค่ะ
ค่ะ
ด้วยความร่วมมือและการสนับสนุนจากหลายฝ่าย ทั้งสำนักงานพัฒนาชุมชนเมือง กองทุนแดนเสร็จ และคนในชุมชนเพื่อเรียนรู้การทำธุรกิจเพื่อชุมชนร่วมกัน แต่มีคนทั้งใกล้และไกลสนใจมาดูการบริหาร และการจัดการร้านซาเล้งของชาวบ้านประจำเลยค่ะ
มันคือลงตามสภาพ ภาวะของตลาด เพราะว่า ประเทศแคนาดาเขาก็ให้เงินอุดหนุนมากกับกลุ่มแม่บ้านเขามากกว่าลูกแสนกว่าบาท
สีขาว
ร้านซาเล้งของหญิงและเพื่อนๆรับซื้อสินค้าราคาเดียวกับท้องตลาด
ผมเห็นที่
ชั่งด้วยตาชั่งที่เที่ยงตรง
ไปบินประเทศ
จัดการและบริหารโดยคนในชุมชน เพื่อให้เกิดประโยชน์กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนในชุมชนเทพารักษ์ตอนปลาย คนในชุมชนใกล้เคียง รวมไปถึงคนในเมืองขอนแก่นค่ะ
มีใครอยากมาขายอ่ะ ทิ้งทิ้งทิ้งเอาไว้ก็ไรประโยชน์ เก็บมาเธอได้โปรดอย่าปล่อยให้หมดเปล่าเปล่า เก็บเอามาได้หมดกระทั่งแม้ขวดเก่าเก่า เอามาขายให้เราซาเล้งชุมชนใจดี เห็นเห็นเห็นซาเล้งมาซื้อขยะ สิ่งที่ทำก็จะดูเหมือนแปลกประหลาด แต่มีใครบ้างล่ะทำกองขยะสะอาดนำมาใช้อีกทีอย่างนี้โลกคงไม่หนัก ไม่ให้พูดกับซาเล้งที่แปลกหน้า ถ้าซาเล้งไม่แปลกหน้า ฉันก็คงจะกล้าพูด แม่ก็ไม่ให้พูดกับซาเล้งที่แปลกหน้า ถ้าชุมชนซาเล้งมา เรื่องราคาไม่ต้องพูด วางวางวางเอาไว้สักวันหนึ่งเถอะ เราก็คงได้เจอกับภาพที่สะอาดกว่า มาเถอะนะช่วยดูมาคอยเป็นหูเป็นตา ใครๆเห็นคุณค่าซาเล้งชุมชนคนดีฮะ
การที่ชุมชนรวมตัวกันแล้วก็ตั้งเป็นศูนย์ซาเล้งแบบนี้มันดียังไงสำหรับเด็กๆสำหรับชุมชนล่ะคะ
ดีค่ะทำให้เรามีรายได้พิเศษของเราเอง
จากเมื่อก่อนหนูต้องทำยังไงแล้วเดี๋ยวนี้ต้องเป็นยังไงมันเปลี่ยนไปยังไงคะ
มันดีขึ้นค่ะเพราะว่าที่เขาเปิดซาเล้งนี้เพื่อให้คนจนเขามีรายได้ ในครอบครัวของเขาค่ะที่ตั้งก็มันไม่ไกลจากที่บ้านเราแล้วก็สะดวกด้วยค่ะ
สะดวกยังไงบ้างคะ
ก็ในที่มันสะดวกแบบถ้าจะไปขายที่อื่นมัน แบบมันต้องข้ามถนนใหญ่ไปด้วยกลัวรถชนอย่างนี้ก็ที่ตั้งขึ้นมาก็สะดวกในการเดินแล้วก็ มันก็ใกล้บ้านด้วยค่ะ
หลังจากที่มีศูนย์ซาเล้งปุ๊บแล้วทำให้ชาวบ้านนี่มีความร่วมมือกันทำอย่างอื่นไหมทำถนนทำหรือว่ามีการแก้ปัญหาในชุมชนยังไงเงี้ย
การร่วมมือกันก็มีการทำถนนอย่างนี้เขาก็พากันถางหญ้าช่วยกัน แต่ก่อนต่างคนต่างอยู่ใครจะทำอะไรก็ไม่สนใจค่ะ
พี่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยพอชาวบ้านได้ร่วมกันทำงานมีกิจกรรมด้วยกันชุมชนน่าจะดีขึ้นไหมคะ
ดีค่ะ
แล้วมันจะดีสำหรับเด็กๆด้วยไหมคะ
ดีค่ะ
ยังไงคะ
ชุมชนเราดีเด็กก็ดีตามถ้าชุมชนไม่ดีเด็กก็ไม่ดีตาม
เหรอยังไงคะถ้าชุมชนไม่ดีแล้วเด็กจะไม่ดีตามอย่างเช่นยังไง
เพราะถ้าชุมชนเราแบบ มีการทะเลาะกันอย่างนี้ในชุมชนเด็กเขาก็รำคาญเด็กเขาก็เป็นนิสัยไม่ดี แบบไปคิดติดยาอย่างนี้
ถ้าสภาพแวดล้อมไม่ดีใช่ไหมพี่นกก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน ใช่อันตรายจริงๆปะเราไปกันเถอะ
ร้านรับซื้อของเก่าหรือร้านซาเล้งที่ชุมชนเทพารักษ์ตอนปลาย
แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงว่ารถไฟจะมาแล้วหรือยัง ไม่มาอย่างเงี้ยค่ะ
จังหวัดขอนแก่นแห่งนี้
มันก็ได้ยินเสียงไงคะ
ถือเป็นแบบฝึกหัดเบื้องต้นของชุมชนที่รวมตัวกันเพื่อเรียนรู้และช่วยกันแก้ปัญหาของตัวเองค่ะ
เหรอ เหรอ เต็งต้องเต็งต้องเต็งไปใช่ไหม ร้านซาเล้งของชุมชนแออัดที่เรียกกันว่าเทพารักษ์ตอนปลายที่จังหวัดขอนแก่นนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีของการรวมตัวกันเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาของชุมชนไม่ว่าจะยากดีมีจนถ้าร่วมมือกันมีทางออกเสมอเลยนะคะใครที่อยากจะติดต่อช่วยเหลือหรือว่าต้องการจะไปดูงานหรือต้องการจะให้กำลังใจต่างๆติดต่อได้ที่โครงการซาเล้งสะอาดเมืองนะคะหมายเลขโทรศัพท์ก็คือรหัสทางไกลขอนแก่นค่ะ043 330 064รหัส 043 330 064 ค่ะ
กิจกรรมท้ายรายการสนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
กิจกรรมท้ายรายการทุ่งแสงตะวันร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะเรียงความหัวข้อป่าไม้ใกล้หมู่บ้านหนูป่าไม้ใกล้หมู่บ้านของแต่ละคนเป็นยังไงได้พึ่งพาแบบไหนหรือว่ามีลักษณะยังไงช่วยกันดูแลแบบไหนบ้างเขียนจดหมายเขียนเป็นเรียงความนะคะเล่าให้ฟังมาค่ะรางวัลก็คือสมุดบันทึกเด็กรักป่าเอาไปวาดเอาไปบันทึกได้ทุกอย่างที่ต้องการลงสีน้ำก็ยังได้นะคะและสมุดจดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ประโยชน์มากทีเดียว ทั้งหมด 15 รางวัลด้วยกันค่ะรับจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ค่ะพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
ก็ไปทิ้งค่ะ ค่ะ
นั่นไงมาแล้วแล้วทำยังไงต่ออ๋อนี่คือวิธีต้มเหรอคะ
ค่ะ คนหนึ่งก็ยกนี้ขึ้น
ป๋ายังไม่ไหวแน่นอนเลยถ้าอย่างเงี้ยฮะยังเด็กอะเนาะ
นะ
น้องไปว่าการที่เราผลิตน้ำผลไม้ได้ในชุมชนเนี่ยข้อดีคืออะไร
คือให้แบบ ชุมชนรู้จักการทำของน้ำเม่า
น้ำโอ้ยขึ้นทางนั้น <laughs> ขึ้นทางนั้นเลยเหรอโอ้ยร้ายจริงเว้ย ไปทำอย่างเขาได้ไหม
ไม่ได้